จ๋า
เอออีหยังล่ะล่ะโอ้ย
อุ้ย
โอ้
วังเว้นน่ะ แอนนี่
โอ้
เห็นไอายยืนเป่าแซกโย ข้อนี่หยังทั้งรอ ทั้งเก่ง แล้วก็โคตรเท่เลยอ่ะไอาย้
โอ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ก็
อุ๊ยอย่าสุก
เล่นเพราะสนั่นละ อืม
No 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 บอบอบอ เล่นเก่งปานนี่ มันก็ต้องมีที่มาที่ไปแม่นบอเธอเมาสู่แอนนี่ฟังได้ได้บออายได้บอเด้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 อ
โอ้ย มันมันต่ำอายได้เมื่อกี้
เอา
เอาเอาเอา บอกให้ฟังก็ได้
อืมว่าจังไหนก็น่ะ
ตอนอ้ายน้อยๆนั่น พออ้ายเป็นนักดนตรี
อืม
แม่อ้ายเป็นหมอลำ เออเพิ่นก็เลยสอนทั้งร้องทั้งลำ ทั้งดนตรีให้อ้ายพร้อม อืมใหญ่ขึ้นมา ก็เลยอยากลองเดินตามความฝันเบิ่ง ก็เลยได้มาเป็นหมอลำจนฮอดซุมื้อนี่ละ
หุย อีหลีติอาย
อ่ะครับครับ
บอกคือแอนนี่เลย
จังได
แอนนี่น่ะ มีความสวยเป็นทุนเดิม ก็เลยได้มาเป็นหมอลำนี่ละจ้า
โอ้ยเศร้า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 สิมามีความสวยเป็นทุนเดิมหยังหนู
เอา
พูนไปหาอาบหน้าไปหาแต่งหน้าแต่งตาแนวมันสิงามหมูนะไปพากันไป เพื่อนสาวเธอน่ะพากันไปน้ำไปแต่งหน้าแต่งตัวไป
ไปพี่อาจไปพ่อใหญ่นี่
เอาเอาเอาไปไป
ไปไป
เมื่อไหร่เฮาอุ๊ย
ไปกันไป
โอ้ยซุมนี่เนาะ
โอ้ยอย่าเฮ็ดอายเด้อ
เอา
ครับ
โตแน็ก
ครับอะ
ไปยังโตจังไหนมาเป็นหมอลำล่ะ
ผมบอกครับ ตั้งแต่น้อยๆนะผมมีความฝันว่าผมอยากเป็นหมอลำ อีแม่น่ะ เพิ่นพาผมหอบศาสตร์ไปเบิ่งหมอลำแต่น้อย ผมก็แซว ว่า ไอ้ไงผมอยากเป็นหมอลำอยากใส่สูทเพชรเด้ อยากร้องเพลงเท่ๆคือเพิ่น แห่งแม่ผมก็บอกว่า มันบ่ร่ำบ่รวยดอก อาชีพนี่นะเต้นกินลำกิน เราอยากให้ผมเรียนจบสูงๆเป็นเจ้าคนนายคน แห่งใจผมมันบ่มักไหม ผมอยากเป็นหมอลำ ก็เลยลองขอแม่มาเป็นหมอลำเบิงจากสองสามปีนี่ละอ้าย
เออ โตก็อย่าคิดหลาย
ครับอ้าย
บ่ว่าสิอาชีพเป็นหยังบ่ว่าสิเป็นหมอลำถ้าโตมีความสุขเฮ็ดแล้วมักเฮ็ดแล้วชอบก็เฮ็ดไปโลด
ครับอ้าย
โอ้ย แต่ละมือแต่ละเว้นมีแต่แนวให้คิดยาก ศิลปินหมอลำไปอย่างคือเป็นจังสันพ่อได้โด่งได้ดังแล้วก็เป็นหยังคิดอยากโตนห่านกระโตนคิดอยากล่ากะล่าความรับผิดชอบบ่มีปานนั้นอยากโด่งอยากดังอยากเป็นศิลปินมีซื่อมีเสียง นี่แหละจังบักโชว์ไงมือนี่ร้องเพลงโชว์ไงคำว่องอยู่ปะไดกระไดอยู่บ่อยู่จังไดมาทักล่าลงไปจังสันโอ้ยปวดหัวปวดหัวบ่มีเรื่องสร้างสรรค์ให้คิดจักเทียโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้สวัสดีครับแม่
โอ้ยบัด
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีละ
ครับ
โอ้ยแนกลูกพอดีละอันมือเศร้านี่แม่เขาไปสำนักงาน
ครับ
ไปรับงานเจ้าภาพ
ครับ
ก็เลยเห็นจดหมายนี่แหละสิแม่นฝากมาให้โต เอออันแม่กับว่าแม่นคนมีมารยาทปานใดดอกแม่ก็เลยเปิดบ้างละละ เออ เป็นของโตนั่นละเออเออเอาอ่านซะ
ครับ
โอ้โอ้โอ้อันมีมีความหนึ่งสิเว้านำได้บัดนี้
ครับแม่ ครับ
คือมือนี้มือเศร้านี่เนาะไอ้ที่มันร้องเพลงโชว์ใหญ่เฮานั่นอยู่บ่อยู่กะล่าแม่กะจากเสียจังใดจูจากหาแลนอันเลยสิมาถามว่าบอกลาพ่อสิร้องเพลงโชว์ใหญ่ได้บ่
อืม ก็น่าน่าน่าจะได้อยู่ครับแม่จังใดเดี๋ยวแน็กลองลองสอบมึงก่อนเด้อแม่เด้อ
โอ้ ยว่าจังสันเนี่ยบักลาพ่อแม่ได้ส่วงใจเนี่ยไปก่อนลาซ้อมซ้อม
ครับ ครับแม่ ครับแม่สวัสดีครับ
ครับแม่เอ้ย
โอ้โอ้อีกความหนึ่งบัดที่นี่
อ้าวไม่หยังล่ะครับแม่
อันสอยกับแหวนอันแม่ยืมตัวตั้งแต่เปิดวงนั่นเด้ออย่าฝ่าท่วงเด้อล่ะเด้อช่วงนี้งานวงเฮามันบ่มีแม่ขอเอาไปหมุนก่อนจะเข้าหรือว่าขันโตใจดีก็ถือว่าเป็นสัญญาคำการเป็นศิลปินเนาะล่ะเนาะเอาซ้อมเด้อล่ะเด้อแม่สิไปบอกอาจารย์นักดนตรีเด้อ
ครับครับครับ จังซี่ก็ได้บ่
จังสั่นก็ได้ติ